สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะมาพบกับ ช่องเลขลาวนะคะ หรือว่าพนิดาพารวยเนาะแอดเปลี่ยนชื่อนะคะ เพราะว่าช่องนี้แอดจะทำเฉพาะแนวทางหวยลาวนะคะ ส่วนฮานอยก็ไปดูที่ได้ที่ช่องสาวหวึงพารวยเหมือนเดิมเนาะ มาดู ผลของวันที่ 6 กันก่อนเนาะสำหรับ ลาวสามัคคีแล้วก็ลาวสามัคคี VIP นะคะ เดี๋ยวลาว VIP แอดก็จะลงในคลิปนี้นะคะ คลิปเดียวกันเนาะเดี๋ยวค่อยๆเขียนไปทีละแนวทางนะคะ ส่วนลาวสตาร์แอดแยกออกไปอีกหนึ่งเนาะ ลาวสามัคคีนะคะออก 375 ล่าง 13 นะคะ อันนี้แอดก็หลุดไปเลยนะคะพี่ๆจ๋า ส่วนลาวสามัคคี V เนาะ191 ล่าง 01เด่นที่0เรามานะคะ มาเฉพาะเด่น0ในลาวสามัคคี V นะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยเนาะสายวิ่งสายรูดนะคะ ตัวเด่นที่แอดให้ไปนำไปเป็นแนวทางนะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดู มาเฉพาะตัวเด่น0นะคะเราไปกันต่อของวันที่7นะคะ ดูอันแนวทางของลาวสามัคคีแล้วค่อยดูแนวทางของ VIP นะคะ สำหรับตัวเด่นลาวสามัคคี แล้วก็ลาวสามัคคี VIP นะคะ แอดให้เด่นที่44แล้วก็88 44แล้วก็88แอดฟันที่8นะคะแต่ถ้าใครไม่ชอบ8ก็เปลี่ยนเป็น4ได้เนาะ8มีตัวไหนกันบ้างนะคะ8ก็จะมี80 82 84อันเล็ก8แอดกระเบี้ยวไว้คนละทางพี่น้องเอ้ย86นะคะ41 42 43 49นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะ ว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปต่อกันที่ลาว VIP นะคะสำหรับในหลัก8ที่แอดเน้นนะคะแอดเน้นไปที่80 84ส่วนในหลัก4นะคะแอดเน้นไปที่41 43นะคะ ถ้าชื่นชอบก็นำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูเนาะแคปไว้นะคะเดี๋ยวแอดจะไปต่อที่ลาว VIP นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะแอดเองก็ไม่รู้เนาะว่าจะมาตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะ แคปจ้าแคปจ้าเดี๋ยวไปกันต่อเนาะ โอเคเนาะเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ VIP นะคะ VIP ของวันที่6นะคะ VIP ของวันที่6ออก2 4 3ล่าง92อันนี้แอดหลุดไปเนาะแอดให้ที่6กับ8นะคะพี่ๆจ๋าอันนี้ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยเนาะสำหรับ VIP นะคะตัวเด่นก็ไม่มาเลย เดี๋ยวเราไปกันต่อของวันที่7นะคะ วันที่7แอดให้เด่นที่3แล้วก็5นะคะ เด่นที่3แล้วก็5ฟันที่5นะคะ5มีตัวไหนกันบ้าง5ก็จะมี52 53 54 59 31 32 37 39นะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะว่าเน้นไปในตัวไหนกันบ้าง สำหรับในหลัก5นะคะแอดเน้นไปที่52กับ53นะคะ ส่วน3นะคะพี่ๆจ๋า37 39เนาะหรือว่า36นะคะพี่ๆจ๋าใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะใครชอบค่อยตามเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะเดี๋ยว VIP ให้แคปไว้นะคะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะคะที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ